สวัสดีครับผม มื้อนี้ มาลงคลิปครับผมตัดอ้อย หลังจากห่างหายไปโดนครับผม พา เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมมา ชมนะครับผม อ้อยสด รถฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปครับไปชมกันเลย ขั้นตอนการตัดเพิ่นแบบไหนนะครับเนาะ นะครับผมซุ่มตัดมา ก็ใส่ไม่ไงครับผมเจ็บอ้อยอ้อยล่ม ผู้หนึ่งนะครับผมเจ็บอ้อยแปลงนี่เป็นอ้อยยอดนะครับผม ซึ่งบ่มันบ่ค่อยล่มนะครับแปลงนี้ ก็ใส่ไม่ไงเจ็บคนหนึ่ง แล้วก็ สองคนแตงเหงานะครับผม สองคนนี่แตงเหงาครับ ออกมากก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้ ออกมา ครับ ส่วนพี่สาวเสื้อแดงนี่ก็ เป็นคนเก็บอ้อยตามรถนะครับผม เวลารถตัดจอดเก็บอ้อยมันนี่ รถนะครับผม ส่วนไอ้เพิ่นเสื้อดำนี่ก็ตัดยอดนะผม ตัดยอดกวดใบจบ อยู่ประมาณนี้นะครับผมคนงาน ใหญ่กับปันอยู่ข้างในนะครับผมแผนกปัน โอ้มือนี้ถือว่าจวดครับครับมือนี้ มาแล้วครับมาแล้ว ฮึด ไป อู้ ใส่เวลาประมาณ ยี่สิบวิครับ การตัดยอด โอเคจ้าถึงมา ประมาณนี้นะครับผม ดึงไป ปึ๊บ ทำยังไง กำนางกับปวดเหงานะครับผม แตงเหงาโอ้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  นะครับผม ประมาณนี้ครับผมโอเค ลงแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้โอ้รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมารถมารถมา โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้จวดขนาด โอ้ โอ้ จะหลุดออกแค่ นะครับว่า ผ่านโลสามนะครับนี่ครับ ไปละ เอ็ดเอ็ด เอ็ด เอ็ด อ้อยอ้อยยอดนะครับผมแปลงนี่ แต่ที่บ่ได้บ่ครับผมอ่านไว้ประมาณไรละสิบห้าตันหนึ่งอยู่ดอก โอ้มันตั้งหนาไงมันจัดไปมันหกแถวครับหนาไหนมันเอาไป มือนี้ก็แล้วเล่าพ่วงครับมือนี่เต็มแล้ว เต็มแม่แล้ว มือนี้ก็อ่านใส่สี่สิบ ห้าสิบหกตัน หันอ้อย เอาดีๆกับผ่าทิพย์ครับมือนี่ เต็มแม่แล้วเลี้ยลูกครับผม อาจะได้พ่วงนึงครับผมมือนี้ ปีเปิดแปลงไหมนะผมมือนี้ เริ่มตั้งแต่ปั้นได้เศร้าแล้วก็ตัด นะครับผม มือนี้ เฉลี่ยปั้นมือนี้ก็อยู่ประมาณตกไปแล้วประมาณสามไร่ได้นะครับ เดี๋ยวพามาชมเครื่องปั้นนะผม ปั้นแล้วออกมากับประมาณนี้นะผม คอนโดครับผมมัน หกก้อน ครับ ครับ คอนโดหกก้อนครับผม เดี๋ยวมาชมปั้นนะครับผม โอ้มีลูกสาวมาให้กำลังใจครับผมมือนี่ ครับผม อ่า ครับ ครับ โอ้ โอ้ลูกสาวลูกชายมาให้กำลังใจครับผม อาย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 าโอเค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  เออเดี๋ยวพ่อพาเบิ่งไป ครับ โอเค ครับ โอ้ อ้อยนะครับแถวนี้ เดี๋ยวเบิ่งนี่ แปลงนี่ อ้อยร่องเดียวนะครับผมนี่ นี่ครับผลงานอ้อยร่องเดียวนะผมประมาณนี้แหละ อ้อยร่องเดียวหัวเดียว ดินดีออกแตกกอกับประมาณนี้นะผม พี่ไอ้มันกำลังเอา เศษ เอาใบอ้อยออกนะผมปัน โอ้เพิ่นจวดขนาดเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเอาบ่ต่ำกว่าสามถึงสี่ไร่มื้อนี้ แปลงนี้เจ็ดไร่นะครับผม น่าจะได้เครื่องไงล่ะมื้อนี้ ปันสองรอบนะครับผมไปรอบแรกแล้วก็กลับมา นี่ ไปรอบแรก ส่วน เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมผู้ใด นี่นะผมทางเที่ยงเขาออกกับปั้นรอบเดียวเป็นรอบซ่านะผมอันนี้ก็ ไปรอบแรกประมาณนี้ครับผม รอบสองออกมากอะ ตัดได้เลยนะผมประมาณนี้ กับปั้นอยู่ประมาณเกียร์ เกียร์เกียร์ เกียร์กลางเกียร์สอง ปั้นสองรอบสามไร มือหนึ่ง สามสี่ไรได้นะผม เดี๋ยวพาไปชมเครื่องดักมัน เจ็บเจ็บเจ็บไปละ เดี๋ยวต่อไปนี้จะอัปเดต ลงแปลงใหม่ให้เบิ่งนะครับผม เอาไปแล้ว โอ้คุณ ครับ ครับผม ครับ เลยพอพาพ่อใหญ่มึงพ่อใหญ่ตัดอ้อย มองว่างก็ต้องกวดออกอีกนะครับผม ระยะทางการขนถ่ายไก่นะครับผมเลยต้อง เน้นสะอาดสักหน่อยครับเพื่อ น้ำหนักการ ขนถ่ายเขาจะได้ นี่นะครับผมแต่จังสิบ่เสียเที่ยวนะครับผม ส่วนพี่สาวก็นำเก็บอ้อยรุ่นพ่อเพิ่นตัดไปนะครับผม นี่ หน้าสองคน เก็บสองคน คนงานก็ประมาณหาหกคนนะครับผม ก็มือพ่วงหนึ่งมือหนึ่ง โอ้ฟ้ามาชุ่มอ้อย อ้อยหัวเดียวครับผม ประสิทธิภาพอ้อยหัวเดียว ดินดีดินงามกะ ประมาณนี้ครับผม โอ้ เดี๋ยวพามาชมยาวๆเลยครับผม เน้นนะครับผมอ้อย ร่องเดียวนะผมนี่ ร่องเดียวร่องเดียว เดี๋ยวพามาชม ตัดนะครับ อันตรายครับผม ใกล้ว่าได้ ตัดไปแป๊บนึงมันก็ถอยดอนนะครับผมเพื่อให้ใบอ้อยทั้งหน้าหรือว่าลำอ้อยที่มันขวางนะครับผม ออกก็ตั้งเดินหน้าต่อนะครับผม เดี๋ยวมันรุ่นกันครับผมเต็มกล้องมานี่ ต่อไปตัดเต็มกล้องมานี่ สุดบ่สุดบ่มาลุ้นกันครับ สุดบ่ เออเออสุดบ่ อ้าวสุดบ่ อ้าวอ้าวโอ้บ่สุดครับ อ้าวสุดเลย โอ้ย มาตรฐานมาตรฐาน โอ้อุ้มนี่ว่าตัดนิ่งอยู่ครับ แต่เวลาตัดมาพ่อที่ครับตัดนิ่ง หันได้ตัด จับเบิ้ง มันพ่อที่อยู่หัน มันตัดแล้วเหรอตัดนิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ยี่สิบนาที ตัดยอดใส่เวลายี่สิบนาทีนะครับผมตัด อู้ มาฐานมาฐาน ใส่เวลาตัดนาทีหนึ่ง ใส่เวลาตัดยอดอีก ยี่สิบวิ รวมแล้วอ้อยตันหนึ่งใส่เวลาตัดแค่ นาทีกับอีกยี่สิบวินาทีครึ่งครับเอาพอดี บุยมันไหน มาฐานมาฐาน <laughs> หันได้ตัดได้นี่ แต่เกิดแต่เกิดมันบ่ของเนาะ แต่เกิดมันมีแนวอัน ตาอ้อยเห็นจังซี่ลักษณะนี่บ่ค่อยมีอ้อยหน่อยนะครับ ยากที่สุด โอ้ โอ้ขับมาคือตัดงามแถววะ ประมาณนี้นะผม เอฟ ซี ผู้ใดสนใจ จัดเลยจัดเลย ถ้าว่ามั่นใจครับผมมา มาผมได้ เดี๋ยวผม ถ้ามาเมืองเครื่อง ถ้ามาตัดได้จริงมั้ครับผม นี่แหละ ผมตัดไปนี่เข้าปีที่ห้าปีนี้ครับปีที่ห้า แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ เก็บมาเก็บมาเยอะกันครับผม ถามมาอ้อยหนาตัดได้บ่โหนี่ไม่ต้องถามครับนี่ แต่ว่าถ้าเป็นอ้อยร่อง ร่องหาซิบนี่โอ้มันมันกว้างนะครับผม บ่ได้ครับผม เป็นอ้อยร่อง แถวขนาดความกว้างห้าสิบปะเนี่ยครับผม เบิ่งกันยาวๆเลยครับผมคลิปนี้ ไปแล้วไป มาลุ้นกันนะครับผมเต็มกล้องวะ เจิดเจิดเจิดอ้อยหนาเป็นไหน เป็นไหน อ้าว เต็มมาพ่อ ไปแล้วไปแล้วเต็มบ่เต็มบ่ อ๋อมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน เจิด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 อันเพิ่นพ่อซองว่างเพิ่นติจอดนะครับผมอันมันมีซองว่างคือเพิ่นเดินอย่างเดียวนะครับผมเนาะ เหมือนแบบโอ้เสี่ยงดวงไว้เลยนะครับผม อันมีลำน้อยขวางอะไรก็คือโอกาสตันก็ได้นะครับผม โอ้ยบ่เต็มถอย ถอยนะนะผม เจอของแล้ว อ้าวถอยตั้งลำไปต่อครับ โอ้พอแล้วโอ้ เอาเอาละซ้ำนี่ ห้าร้อยโล เอาฟอพอดีนะครับเนาะอ้อยสองกองนี่คือประมาณตัน ตันตันตันน้อยๆนะครับผมเนาะ เอาพอดี อ้อยนี่ก็คือ ต้องตัดแบบเต็มกล้องแบบละเอียดเลยนะครับผมเนาะอันนี้ อันนี้พ่อเพิ่นตัดโลสามนะครับผมเนาะอะไรคือกัน งานฟ้าครับผมย่านบ่เต็มพ่วงมือนี่ มันลงแปลงไหมนะครับผม ได้เปิดแปลงไหม ตัดฟ้าออกหน่อยมือนี่ อันเอาดีใจเย็นๆหันรถ รถ สองมือเที่ยวจังซี่ก็ ตัดโลสองนะผมเนาะ ใบตรงโคนไม่ค่อยไหล ก็ประมาณนี้นะผม ทีมงานเจมืด ประมาณนี้ครับผมไปผมไปขึ้นอ้อยกันครับผม ผมน้องขาแล้วคุณ เอฟซี ตามหา ห่างหายไปโดนผมก็ได้ยาก มื้อนี้ ย่านได้ออกค่ำอยู่นะครับผมมื้อนี้ น่าจะ สามสี่ทุ่มพุ่นละ ก็ ประมาณนี้นะผม สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะผมสวัสดีครับ